เรื่องวันก่อนเธอก็ใจผิดไป No baby I never lie เอ๊ะเดี๋ยวสิเขาก็แค่พี่ชาย Sorry if I made you cry คอยมาถามว่าฉันคิดไง ยังไม่รู้แต่ยังเพิ่งคิดไปไกล ก็งานมันยุ่งเลยไม่เคยได้โทรไป Baby boy baby boy bomb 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 ไม่ได้ใจร้ายแค่ชอบเห็นเธอวุ่นวายใจก็อยากเข้าไปวนเวียนอยู่ในหัวใจเธอทั้งวันก็เธอมา take care กันซะดีดีไม่ต้องรีบร้อนตอนนี้มันกำลังดี ถ้ารีบฉันเลยก็คงไม่นุกแล้วสิ You better stop ฮ่าฮ่าฮ่าเหมือนเธอจะดูไม่มั่นใจเอาซะเลย เธอคงจะรู้สึกว่าฉันนั้นแปลกไป แต่ถ้าเธอลองมองตากันจะรู้เลย ก็เธอคิดไปเท่านั้น แล้วเธอจะรู้ว่ารักจริงไม่ได้หลอกลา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 รักจริงนะไม่หลอกลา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 แต่เธอรักแล้วจะไม่ปล่อยให้เธอไปไหน อย่าให้ต้องรีบเฉลยเลย Love, love, Trick or treat, trick or treat. I like that, I like that, a little bit of your love, love. แค่ love ไม่ได้รักนะไม่ได้หลอก Trick or treat ไม่ได้ใจร้ายแค่ชอบเห็นเธอวุ่นวายใจก็อยากเข้าไปวนเวียนอยู่ในหัวใจเธอทั้งวันก็เธอมา take care กันซะดีดีไม่ต้องรีบร้อนตอนนี้มันกำลังดี ถ้ารีบฉันเลยก็คงไม่นุกแล้วสิ You better stop ฮ่าฮ่าฮ่าเหมือนเธอจะดูไม่มั่นใจเอาซะเลย เธอคงจะรู้สึกว่าฉันนั้นแปลกไป แต่ถ้าเธอลองมองตากันจะรู้เลย ก็เธอคิดไปเท่านั้น แล้วเธอจะรู้ว่ารักจริงไม่ได้หลอกลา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 รักจริงนะไม่หลอกลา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 แต่เธอรักแล้วจะไม่ปล่อยให้เธอไปไหน อย่าให้ต้องรีบเฉลยเลย Love, love, Trick or treat, trick or treat. I like that, I like that, a little bit of your love, love. แค่ love ไม่ได้รักนะไม่ได้หลอก Trick or treat ไม่ได้กะจะเล่นตัวแค่อยากเอาให้ชัวร์กลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไปสักวัน ขอให้จริงใจไม่ใช่แค่จริงจังเพราะยังอยู่ในช่วงโปรโมชั่น จะไปถามใครต่อใครว่าสรุปฉันยังไงก่อนที่เธอจะได้ใจ But you better think twice. Now it's my turn to roll the dice. Eeny meeny miny mo.
แล้วเธอจะรู้ว่ารักจริงไม่ได้หลอกลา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 รักจริงนะไม่หลอกลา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 แต่เธอรักแล้วจะไม่ปล่อยให้เธอไปไหนอย่าให้ต้องรีบเฉลยเลย Love, love, Trick or treat, trick or treat. I like that, I like that, a little bit of your love, love. แค่ love ไม่ได้รักนะไม่ได้หลอก Trick or treat.